สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้มาอยู่กับเว็บ faucetpay นะฮะวันนี้จะมาสอนถอนเงินเข้า Binance นะครับ โดยจะถอนเป็น bnb นะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 0.004 นะฮะก็ ตอนนี้บางคนอาจจะถอนไม่เป็นนะครับ ผมเลยมาลงคลิปถอนให้นะฮะจะมาถอนให้ดูเนาะ จริงถอนตอนนี้ผมยังไม่ค่อยคุ้มค่าถอนเท่าไหร่นะฮะ ก็จะถอนให้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าจะถอนแนะนำจริงๆก็สักปีหนึ่งค่อยถอนก็ได้นะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ทำอะไรเนาะ เพราะว่ามันก็ใช้เป็น address ได้เหมือนกันนะฮะ สอนการถอนครั้งแรกนะครับ เข้ามาที่ Linked Address นะฮะ แล้วก็เลือกเหรียญนะครับ ที่เราจะเชื่อมเลขกระเป๋าเนาะ อันนี้ก็เลือก Binance นะฮะ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้มาที่ BEP 20นะฮะ นี่จะเป็นเลขกระเป๋าของเรานะฮะ แล้วก็ Copy ไปฮะ อันนี้ก็ เป็นชื่อเนาะก็ตั้งไปนะฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ให้เข้าไปที่ Withdraw นะฮะ ก็ให้หานะครับ ให้หาเหรียญเนาะ อันนี้นะฮะ นี่นะฮะ เรากด O ไปเลยฮะ นี่คือค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ 31,500 นะฮะ ก็จะมีการถอน2แบบนะครับ ถอนธรรมดาก็จะประมาณ 4 ชั่วโมงนะฮะ กับถอนเข้าภายใน 5 นาทีนะฮะ ก็ค่าธรรมเนียมจะต่างกันเนาะ เอ๊ะ ไม่ต่างนะเนี่ย ผมขอดูแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองถอนอันล่างดูนะครับ เพราะเหมือนค่าธรรมเนียมจะไม่ต่างเนาะ แล้วก็ถอนเข้าไวกว่านะฮะ ลองดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรอเหรียญเข้านะครับ เดี๋ยวจะมา บอกอีกทีนึงนะฮะ ตอนนี้ก็รอก่อนเนาะ แล้วจำนวนเงินที่ถอนก็เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงกินดอกเบี้ยอีกทีนึงด้วยนะฮะ ในคลิปนี้เลยเนาะ นี่นะฮะ transaction fee ก็อันนี้คือเงินที่เราจ่ายไปเนาะ 0.09 นะฮะ ก็ได้มา 1.2 ดอลนะครับ ประมาณนั้น ก็ให้เราเข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ตอนเรามีเหรียญแล้วเนาะ กด more ฮะ เข้าไปที่ staking นะครับ ให้เราหาเหรียญ bnb เนาะ หาแป๊บนึงนะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้ 7.72% ต่อปีนะฮะ ให้เลือกจำนวนวันที่นานสุดนั้นที่จะทำได้นะ แต่ว่า 2อันนี้หมดแล้วนะฮะ เหลือแค่ 30 วัน เราเอานี้ก็ได้นะฮะ กดจำนวนสูงสุดไว้ฮะ ปึ๊บ กดติ๊กนะฮะ ฉันนี้อ่าน ยอมรับแล้วนะฮะ แล้วมันก็จะล็อกเหรียญของเราเป็นเวลา1เดือน แล้วก็จะ ทำการจ่ายดอกเบี้ยให้นะครับ เหรียญก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ อันที่ผมลงเอาไว้อันล่าสุดเนาะ อันนี้ก็คืออันเก่าๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นเศษdogecoinเหลือไว้ ผมก็ ไม่รู้จะไปทำอะไร ผมก็มายัดไว้อันนี้นะเหมือนกันนะฮะ มันจะมีฝากธรรมดาด้วยนะครับ กับ staking เนาะ ก็ ถ้า staking จะได้เยอะกว่านะครับ ส่วนการออมเนี่ย มันจะเอาเข้าออกได้ตลอดนะครับ แต่ว่าดอกเบี้ยจะน้อยกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นการออมแยกของ bnb โดยเฉพาะเหมือนกันนะฮะ ก็จะเอาเข้าออกได้เหมือนกัน ในส่วนของตรงนี้นะฮะ เหรียญผมก็ค้างไว้800กว่า แต่ว่าบางทีก็มีรัดพูตัวนี้ เราก็จะได้เหรียญที่มาใหม่เป็นเศษๆเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะ ส่วนตัวผมก็ ยัดไว้ใน staking นะฮะ ตอนนี้ผมก็สะสมได้200 กว่าบาทแล้วนะฮะ เป็นเหรียญที่เคลมฟรีทั้งหมดเลยนะในนี้นะ เขาก่อนก็ถอนเข้าไป200 300นะฮะ ก็ เอาไปใส่ไว้ใน MetaMask นะ ก็เอาไปลงทุนคลิปพวกเกม NFT ได้นะฮะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ มาถอนให้ดูเนาะ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็ ตอนนี้ซับก็ทะลุ300แล้วนะ ดีใจมากเลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ